ศิลปะเหมือนเป็นปาฏิหาริย์เลย ว้าวว้าว เราอยู่ที่สตูดิโอกันแล้ว อ๋อ น่ารักจัง ลองใช้วิธีนี้วาดช้างกันดีกว่า เนอะอ่ะฮะ ลองดูก็ได้ ทำไมของฉันมันดูเหมือนเก้าอี้มากกว่าช้างล่ะ ของฉันมันดูไม่เหมือนรูปเลยสักนิดเดียว ครูขาช่วยพวกเราหน่อยนะคะนะคะโถ่เอ้ยเด็กๆวาดช้างน่ะง่ายมันปอกกล้วยเลย เอามือวางไว้บนกระดาษแบบนี้ เสร็จแล้วก็งอทุกๆนิ้ว ยกเว้นนิ้วโป้งจ้ะ ทีนี้ก็ลากตามเส้นได้เลย
Okay.
ที่เหลือก็แค่จะต้องใส่รายละเอียดนิดๆหน่อยๆ เติมหาง เติมหน้า เติมหู แล้วก็ขา โห ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะครู อดใจรอจะระบายสีช้างตัวนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> ว้าว ช้างน้อยของเราเสร็จแล้วจ้า กดไลค์ให้พวกเราหน่อยนะคะทุกๆคน ฉันอยากจะใช้ดินน้ำมันพวกนี้ทั้งหมดเลย ลิเลียน ค่อยๆใช้ทีละสีสิจ้าแม่คุณ แต่ว่ามันน่าเบื่อนี่ขอ แปะดินน้ำมันบนกระดาษสีให้เป็นรูปยีราฟ เติมลวดลายสีส้ม ยีราฟดูยิ้มแย้มแจ่มใสดีจังเลยเนอะ
Hmm.
ว้าว น่ารักจังเลย
Hmm.
หนูชอบมากๆเลยค่ะ อ๋อยหิวข้าวจัง เดี๋ยวก่อนสิช้าแม่นาง ชั่วโมงเรียนศิลปะเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีวาดแฮมเบอร์เกอร์ให้ดูเองจ้ะ ถมสีหนาๆให้เจ้าตัวรูปภาพของเบอร์เกอร์ วางพลาสติกใสทับลงไป วาดเค้าโครงบนอีกด้าน แล้วเติมรายละเอียด ว้าวว้าวว้าว หนูเอาแฮมเบอร์เกอร์นี้ไปแขวนบนผนังดีกว่า ส่วนอันนี้หนูก็เอาไว้กินค่ะ พร้อมกันหรือยัง ได้ รับคำท้า ศิลปินคนไหนเก่งกาจกว่ากัน
Hmm.
คนนั้นเป็นฝ่ายชนะ สองสาวกำลังต่อสู้กันด้วยสีสัน ใครป้ายสีใส่อีกฝ่ายได้มากกว่ากัน คนนั้นจะชนะ เธอไม่มีทางหลบฉันพ้นหรอกนะ พอแล้วพอพอฉันยอมแพ้แล้ว ฉันจะต้องเช็ดสีออกให้หมดก่อนแล้วเนี่ย แต่พวกเธอนั้นก็ดันเผลอใช้เสื้อแทนผ้าขนหนูซะงั้น อ้าวยายสวยแล้วไง ใช้สีเป็นผ้าชนิดเรืองแสงวาดมั่วๆไปเลยบนเสื้อยืดสีขาว ใช้ปากกาเขียนผ้าเขียนคำกลอนลงไป ว้าว ฉันชอบเสื้อยืดตัวใหม่ของเราจัง ดูสิ มันเรืองแสงด้วยนะ เย้ นี่แหละเสื้อโปรดของพวกเราเลย เอ๊ะจะวาดรูปอะไรดีนอบาทนี่ รูปนี้ หรือว่ารูปนี้ดีล่ะ เอารูปนี้แหละ งั้นก็ปริ้นออกมากันเลย มามาเรามาลงสีกันเลยดีกว่า อ่ะอ่ะยังมีวิธีลงสีที่สนุกสนานกว่านี้อีกนะ เราก็จะใช้หลอดดูดหยดสีลงไปบนรูปภาพนี้เลย ใช้พู่กันผสมผสมสี ทีนี้ก็มีสีสันสวยงามแล้วดูสิ ว้าว เยี่ยมไปเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะจ้ะไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อุ๊ยอุ๊ยตุ๊กตาหันไปแล้ว วิ่งแล้วเข้าวิ่ง หันมาแล้ว อย่าขยับนะอย่าขยับ ได้โอกาสแล้ว รีบวิ่งไปแล้วเข้า เย้สำเร็จแล้ว เราปั๊มกระดาษแล้วค่ะ เย้เย้เราชนะ ถ่ายเซลฟี่กับเครื่องดื่มหน่อยดีกว่า ว้าว รูปภาพตาสุดๆเลย ว้าวดูน่าอร่อยจังเลย
Wow.
ฉันขอแก้วนึงได้ไหมอ่ะ ได้สิได้แต่ว่าอย่าดื่มเชียวนะ เราจะต้องเทน้ำสีฟ้าลงไปก่อน
Oh.
จากนั้นก็เอาน้ำมันดอกทานตะวันผสมสีเททับลงไปอีกครั้งหนึ่ง
Wow.
เอ๊ะเอ๊ะยังขาดอะไรไปบางอย่างนะ อุ๊ยจริงด้วย เอาครีมก้นนวดมาใช้แทนวิปครีมดีกว่า แล้วจากนั้นก็โรยเกล็ดน้ำตาลสีรุ้งลงไป แต่เครื่องดื่มนี้เอาไว้ถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะจ๊ะ มามามาถ่ายเซลฟี่กันดีกว่า โอ้โห มีสีเยอะแยะจังเลย
Wow.
อันนี้สีอะไรกันนะ มือของฉันกลายเป็นสีส้มแล้ว เรามาลองแปะมือบนผ้าใบกันดีมะ เอาปะ ว้าวว้าว ฉันทำบ้างดีกว่า ของฉันจะเป็นสีชมพูนะ โอเคปะ
Wow.
อุ้ยสุดยอด ที่นี่เรามาทำสแตมป์กำปั้นกันเลย เอาสิ ลงมือเลยจ้าเพื่อนรัก อ๋อ มามามาทำกันให้เสร็จเลยดีกว่า บีบสีลงบนผ้าใบแบบนี้ แล้วใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละระบายระบายให้ทั่วๆ พอมันแห้งแล้วก็ใช้ปากกาอะคริลิกวาดรูปทับลงไปอีกที เหมือนได้สร้างโลกใบใหม่อยู่บนผ้าใบผืนนี้เลยอะ
Hmm.
ว้าว เราทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยจ้ะเพื่อนรัก โอ้โอว้าว นี่คือสีอะไรกันล่ะคะเนี่ย ก็สีทาหน้าไง เอาพู่กันจุ่มน้ำ เติมสีลงไป ที่นี่จะวาดอะไรที่ไหนก็ได้ตามใจชอบเลย ว้าว จริงด้วย เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ งั้นก็ลงมือทำกันได้เลยจ้ะ โอ้ย มันจะต้องสนุกสนานมากแน่ๆเลย
Hmm.
ใช้สีฟ้านิดหน่อยคงไม่ทำให้ใครเจ็บตัวหรอกมั้งเนอะ
Huh?
ฮะ มีอะไรเหรอ โอ้ไม่ไม่ <laughs> หน้าฉัน แล้วเธอจะเสียใจที่ทำกับฉันแบบนี้ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ อ้าว เธอเป็นคนเริ่มก่อนเองนะ โอ้ยอย่าทะเลาะกันเลย สีนี้มีเอาไว้สำหรับเล่นสนุกสนานนะ เดี๋ยวครูจะโชว์ให้ดูเอง เราจะต้องใช้จินตนาการกันสักหน่อย จะเปลี่ยนสีเขียวที่อยู่บนแก้มให้กลายเป็นไดโนเสาร์ก็ยังได้นะ เติมแขน เติมฟัน ที่นี่ไดโนเสาร์ก็พร้อมที่จะเล่นแล้วดูสิ ฉันคือทีเร็กซ์ อาหารของฉันอยู่ที่ไหน ว้าว หนู หนูอยากจะได้ไดโนเสาร์บ้างค่ะ งั้นลองใช้เทราท็อปดูไหมล่ะ นี่เป็นเคล็ดลับศิลปะอีกอย่างหนึ่ง ดูเอาไว้ให้ดีๆนะ ใช้ปากกา marker ทาหัวปากกา marker อีกแท่งหนึ่ง ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ ทีนี้เวลาลงสีก็จะไล่ระดับสีโดยอัตโนมัติ สีฟ้าก็จะค่อยๆกลายเป็นสีชมพู ว้าวว้าว มามาถึงตาเธอแล้ว โอ้โห เธอ มันได้ผลจริงๆด้วยอ่ะ ไอ้อยากจะลองดูบ้างจัง จ้า เชิญเลยจ้าขอบใจมากนะ เย้ ฉันชอบจังเลย จ้า ฉันก็ชอบเหมือนกัน แล้วคุณล่ะคะ สวัสดีจ้า สำหรับรูปนี้เราจะต้องใช้พู่กันกันนะ แล้วตามด้วยเทียนไข แล้วก็จะต้องมีสีอะคริลิกด้วย ใช้เทียนไขระบายทับรูปยูนิคอร์น เสร็จแล้วก็เอาสบู่ แล้วจากนั้นก็ทับลงไป แล้วก็รอให้มันแห้ง แล้วก็เติมสีลงไปมั่วๆบนกระดาษเลย ใช้ที่ทำความสะอาดกระจกลากสีลงมา ติดดวงดาวขนาดต่างๆ แค่นี้ยูนิคอร์นแสนมหัศจรรย์ก็เสร็จแล้วจ้ะ ระบายสีไม้บนกระดาษแล้ววาดรูปหยดน้ำ เติมแสงแล้วก็เงา แค่นี้หยดน้ำก็เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวฉันกลับมานะแป๊บนึง ว้าว ดูเหมือนหยดน้ำของจริงเลยอะ งั้นเอาไปแกล้งชาลอนหน่อยดีกว่า <laughs> ก็เกิดอะไรขึ้น เอ่อ มีน้ำตาอยู่บนสมุดวาดรูปน่ะ อะไรนะ นี่เธอเชื่อด้วยเหรอ มันก็แค่รูปวาดเองจ้ะเธอ เอ่อ จริงๆเหรอเนี่ย สอนฉันวาดบ้างได้ปะ ได้สิได้ นี่ดูนะ ง่ายนิดเดียวเอง อุ๊ย จริงด้วย ขอบคุณมากๆนะ สวัสดีค่ะ พวกเรารักพวกคุณค่ะ เขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะว่าเราทำงานศิลปะไปกี่ชิ้นกันเหรอ แล้วคุณชอบชิ้นไหนมากกว่ากันเหรอจ๊ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน